สวัสดีค่ะ vlog หนึ่งวันออกจากบ้านแต่เช้าก็ต้องเตรียมอาหารเช้าไว้ก่อนเลยค่ะ ส่วนผสมก็มีตามนี้เลยค่ะ มีข้าวโอ๊ต มีนมอัลมอนด์ กล้วยหอมเมล็ดเจีย น้ำผึ้งบดให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็เข้าอบประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ อบเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ แต่เสียดายมากอะโวคาโดเน่า แต่งตัวเสร็จแล้วก็ฉีดน้ำหอมนิดนึง วันนี้แต่งหน้าดู bright มาก ชมตัวเองแล้วหนึ่ง อาหารเช้าที่อ้อมทำนี่ก็คือช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายได้ดีมากเลยค่ะ วันนี้มีนัดกับคุณหมอค่ะ มาถึงโรงพยาบาลก็รอหมอสักแป๊บนึงก็ได้เจอคุณหมอแล้วเจอหมอเสร็จแล้วแล้วก็มาที่ซีคอนแล้วก็แวะซื้อมะพร้าวนมสดนะคะ
ค่ะ
เจ้านี้อร่อยมากเย็นชื่นใจเที่ยงวันนี้ก็ฝากท้องด้วย
มื้อใจ
เอ็ม เค อีกแล้วค่ะ ทุกคนก็เป็นอาหารโปรดของพวกเราสองคนเลยค่ะ แฟนหิวมาก ส่วนอ้อมก็ได้กินอาหารเช้าไปแล้วรอบนึงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
แฟนกินข้าวเสร็จก็กลับบ้านก่อนเลย อ้อมมีนัดกับเพื่อนตอนเย็นอาหารเที่ยงยังไม่ย่อยเลยต้องมากินข้าวกับเพื่อนอีกรอบนึงค่ะ
ส้มตำเจ้านี้อร่อยมากเลยค่ะ อ้อมไปกินประจำเลยนะคะ เพื่อนก็อยากกินข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ ส่วนเพื่อนอีกคนนึงก็มานั่งเป็นพิธีแล้วก็กลับบ้านค่ะ ส้มตำอร่อยมากกินไปคุยกันไปก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ อ้อมไปซีคอนตั้งหลายครั้งแต่ว่าไม่เคยได้นั่งรถไฟสีเหลืองเลย แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ น้องเหลืองก็มาแล้วค่ะ แต่ต้องใช้แรมเพราะว่ามันสูงมากเลยค่ะ อ้อมมาลงที่สำโรงตอนลงก็ใช้แรมเหมือนเดิมเลยค่ะ เพราะว่ารถไฟมันสูงมากลงเองไม่ได้มันอันตรายมากๆเลยค่ะ
เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็พาไปขึ้นรถไฟสีเขียวอ้อมก็แยกย้ายกับเพื่อนหนึ่งวันออกจากบ้านตั้งแต่เช้ากลับบ้านมืดไปละบาย